สวัสดีค่ะวันนี้หนูมาหาแอป AI แอปให้หนูใช้ก็คือแอปแต่งรูปเหมยตูนะคะ ซึ่งหนูจะทำให้รูปหนูนะคะ ยิ้มได้หรือว่าหัวเราะค่ะ เราเข้ามาในแอปแล้วก็มาที่หมวดปรับแต่งนะคะ หมวดปรับแต่งเสร็จแล้วขอเลือกรูปแป๊บนึงเบลอไว้ก่อน ได้รูปแล้วนะคะ แล้วก็จะมาที่หมวดแปลงโฉมค่ะ ทีนี้เราก็มาที่ AI ปรับโฉมนะคะ ตอนนี้เรามาโหลดก่อนนะคะ มีให้เลือกหลายอารมณ์เลยค่ะ แต่ว่าบางอันมันก็ติดโปร อันที่หนูใช้เป็นหน้ายิ้มนะคะ มีหัวเราะนะคะที่ไม่ติดโปรนะคะ ที่ไม่เสียเงินนะ หนูก็เลือกเป็นยิ้มค่ะ รอยาวๆ นี่ค่ะได้แล้ว ยิ้มน่ารักน่ารักสุดๆ แบบโคตรจะคาวาอี้แบบญี่ปุ่นมากๆแบบสาวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ แบบน่ารักมาก ไปก่อนนะคะ ลาก่อน